การทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากขนาดไหนมาฟังเรื่องราวนี้กัน ในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์ที่มีฐานะร่ำรวยมากอยู่คนหนึ่งแต่เป็นคนที่ตระหนี่มากๆไม่เคยให้อะไรใคร อยู่มาวันหนึ่งพราหมณ์อยากให้เครื่องประดับกับลูกชายแต่ไม่อยากจ่ายค่าจ้างให้กับช่างทองจึงลงมือทำเองเอาทองมาทำตุ้มหูเกลี้ยงๆชาวบ้านจึงเรียกลูกเขาว่ามัทธกุณฑลีซึ่งแปลว่าผู้มีต้มหูเกลี้ยงเมื่อมีอายุสิบหกปีมัทธกุณฑลีป่วยหนักเป็นโรคผอมเหลืองแม่เห็นลูกป่วยก็สงสารจึงขอร้องให้พ่อพาลูกไปหาหมอแต่ด้วยความตระหนี่กลัวว่าจะเสียเงินพ่อเลยถามหมอว่าอาการแบบนี้ต้องกินยาอะไร แล้วก็ไปหารากไม้ใบไม้มาต้มให้ลูกกินตามที่หมอบอกแต่ก็ไม่หายอาการทรุดลงเรื่อยๆจนต้องพาไปหาหมอแต่หมอไม่รับรักษาพ่อคิดว่าลูกคงตายแน่แล้วคราวนี้จึงหามลูกชายออกมานอนที่ระเบียงนอกบ้านเพราะกลัวว่าคนที่มาเยี่ยมถ้าเข้าไปในบ้านแล้วจะเห็นทรัพย์สมบัติของตนนี่หวงทรัพย์ขนาดนี้เช้าวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดทรงทอดพระเนตรเห็นมัทธกุณฑลีนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาฝาบ้าน จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง ชายหนุ่มคิดว่าแสงอะไรหนอ แล้วหันหน้าออกมามองจึงได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วคิดว่าเพราะพ่อเราเป็นอย่างนี้เราจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ถวายทานหรือฟังธรรมอะไรเลยตอนนี้แม้แต่จะยกมือก็ยกไม่ไหว บุญอย่างอื่นเราทำไม่ได้แล้วคิดได้ดังนี้แล้วจึงได้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระบรมศาสดาเมื่อพระพุทธองค์เสด็จจากไป มัทธกุณฑลีได้เสียชีวิตด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าทำให้เขาได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสูงถึงสามสิบโยชน์มีนางเทพอัปสรหนึ่งพันเป็นบริวาร การทำจิตให้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากมายถึงเพียงนี้ ดังนั้นนะขอให้เราได้ทำจิตเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์เป็นประจำอานิสงส์ใหญ่ก็จะได้เกิดขึ้นกับเราฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร